ก่อนจะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ ตูนมีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากค่ะ กับ Benz เอ็น เค Star Fest สองพันยี่สิบห้า โอกาสเดียวที่คุณจะได้ครอบครองดวงดาวได้ง่ายๆ พร้อมรับข้อเสนอที่คุณไม่อาจปฏิเสธ ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกรุ่นทุกคัน ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปี ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะ สนใจเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม เรามีรถเบนซ์สวยๆ ให้เลือกกว่าอีก สองร้อย คัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะ และวันนี้นะคะขับ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี ตัว Facelift ได้ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ กับคันนี้ราคาเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษของเดือนนี้นะคะ ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์กับคันนี้ราคาเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทก็ออกรถคันนี้ได้แล้วค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้ประกันภัยชั้น หนึ่ง ปีมูลค่าถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ และรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ ได้รถสีขาวสภาพสวยเนียบนางฟ้ามากๆเลยค่ะ ยังมาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ทั้งคัน แล้วก็ได้รุ่น Facelift ด้วยนะคะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ สอง ชั้นนะคะ แบบทรง เอ เอ็ม จี นั่นเอง ดาวกระจก Distronic นะคะ รวมถึงดีไซน์ไฟหน้าใหม่ด้วยค่ะ ตัวล้อก็จะเป็นล้อลายของรุ่น Facelift นะคะ จะเป็นลายซี่ multi-spoke ขนาด สิบเก้า นิ้วเลยค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ ไม่ได้มีขนาดที่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไปขนาดกำลังดีมากๆเลยค่ะ และยังมาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นด้านบนที่เป็นหลังคาแก้วนะคะ Panoramic Glass Roof นะคะ สีดำสวยเด่นมากๆเลยค่ะ และยังมาพร้อมกับครีบด้านหลังสีดำอีกด้วยนะคะ ฝาท้ายของเขาเปรียบเสมือนอีกหนึ่งประตูเลยนะคะ กดง่ายๆเปิดออโต้เลยค่ะ พื้นที่เก็บของก็ให้มาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าสามารถขนกระเป๋าเดินทางได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีตัวแผ่นบังสัมภาระให้ค่ะ ป้องกันการมองเห็นจากด้านนอกนะคะ แล้วก็เพื่อความเป็นระเบียบด้านหลังด้วยค่ะ ปิดด้วยฝาท้ายไฟฟ้าง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าคุ้มราคากว่าคันนี้ไม่มีอีกแล้ว และไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ คันนี้ได้เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี เลยทีเดียวค่ะ ได้พละกำลังแรงม้าถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะคะทำให้คันนี้อัตราเร่งดีมากๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามไปที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะสำหรับภายในคันนี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ ที่มีความพิเศษเฉพาะรุ่น เอ เอ็ม จี เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เบาะแบบนี้ค่ะ เป็นเบาะทรง sport bucket seat นะคะ เดินด้วยด้ายสีแดง หุ้มด้วยหนังไมโครไฟเบอร์สีดำ ตรงกลางเป็น Alcantara ค่ะ และด้านในคันนี้เป็นรุ่น Facelift นะคะ คุณลูกค้าจะได้ดีไซน์ใหม่หลายอย่างเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ที่แดชบอร์ดตรงกลางนี้เลยค่ะ ภาพมีความคมชัดมากๆ การใช้งานมีทั้งโหมด Dynamic Select ที่เปลี่ยนรูปแบบการขับขี่นะคะ รวมถึงการตั้งค่าตัวรถแอร์นะคะ ที่ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้านหน้า โชว์เป็นตัวเลขดิจิตอลแบบนี้เลยค่ะ และขอบอกอีกหนึ่งครั้งเลยค่ะว่า จี แอล เอ ขับสนุกมากๆเลยค่ะ ได้ลองขับมาแล้วติดใจมากๆ เพราะว่าได้ขุมพลังทั้งเบนซิน สองพัน ซีซี ได้กำลังแรงมาเยอะด้วยค่ะทำให้อัตราเร่งดีมากๆ เกียร์เขาจะอยู่ที่คอพวงมาลัยตรงนี้นะคะ เป็นแบบเจ็ด speed ค่ะ มีตัว Paddle Shift ให้ใช้งานด้วยนะคะ ความปลอดภัยก็นอกจากกล้องถอยหลังแล้ว มี Speed Limit กับ Cruise Control มาให้ด้วยค่ะ ตัวเบาะคู่หน้านะคะ ก็คือจะเป็นการปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยค่ะบันทึกตำแหน่งที่นั่งได้ สาม ที่เลยทีเดียวนะคะ และหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof เราเปิดตัวหลังคาซันรูฟให้ดูแบบนี้ค่ะ ออปชันที่ add มาให้จัดเต็มแบบนี้กับราคาค่าตัวเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครรอช้าหรืออดใจไม่ไหวนะคะ ต้องรีบมาดูรถที่โชว์รูมด่วนเลยค่ะ ด้านหลังมีตัวช่องแอร์มาให้ค่ะ ปรับระดับแรงลมได้ด้วยนะคะ ที่พักมือตรงกลางนี้นะคะ ลูกค้าวางแก้วน้ำได้อีก สอง ใบเลยค่ะ ด้านหน้าก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้อีกด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่าใครเป็นคอกาแฟนะคะ คันนี้วางได้สบายๆเลยทีเดียวค่ะ ครบจบใน หนึ่ง คันนะคะ กับราคาค่าตัวไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ตูนเชียร์คันนี้เลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG Facelift คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์วิ่งมันน้อยมาก ๆ เลยนะคะ เพียงแค่ หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาที่สุดพิเศษมาก ๆ เพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และตอนนี้มีโปรโมชั่นดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ใช้เงินเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเองนะคะ รถสวยราคาดีไม่ถึง หนึ่ง ล้านแบบนี้แถมได้ขับ จี แอล เอ ตัว Facelift ด้วยต้องรีบด่วนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่ เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ